ชาวสวีเดนคนหนึ่งถามหลวงพ่อชาว่า ปฏิบัติทำไม ปฏิบัติอย่างไร และปฏิบัติได้อะไร ท่านก็มองไปที่ชาวสวีเดนคนนั้น แล้วยิงคำถามไปอย่างฉะฉานว่า ทำไมโยมต้องรับประทาน คำถามของหลวงพ่อชาเล่นเอาชาวสวีเดนคนนั้นถึงกับอึ้งไปเลยทีเดียว แต่เขาก็ยังตอบท่านมาว่า ผมตอบไม่ถูกเหมือนกันครับท่าน ไม่เอา ทำไมโยมจึงรับประทาน หลวงพ่อชาถามย้ำอีกครั้งว่า อาตมาอยากได้คำตอบว่า ทำไมโยมจึงต้องรับประทาน ชาวสวีเดนคนนั้นตอบท่านว่า ที่ผมรับประทานก็เพราะว่าผมรู้สึกหิวครับ หลวงพ่อชาจึงตอบสวนกลับไปว่า ถูกต้อง นั่นแหละเป็นคำตอบว่าทำไมพวกเราต้องปฏิบัติธรรม พวกเราหิวต่อความสงบ หิวต่อความจริง พวกเรารู้สึกเป็นทุกข์ ดังนั้น พวกเราจึงหิวจากความหลุดพ้นจากความทุกข์ หากใครตระหนักได้อย่างแท้จริงว่าตนกำลังหิว เขาจะขวนขวายหาวิธีปฏิบัติที่ถูกจริตกับตัวเอง แล้วผลก็จะเป็นเหมือนอย่างที่เขาว่ามา ก็คือเมื่อเราหิว ก็หาอะไรจะรับประทานได้ และเรียนรู้วิธีปรุงอาหารเพื่อเอามาปรุงเลี้ยงตัวเอง เราก็จะหายหิว อิ่มหนำสำราญ นั่นแหละเป็นจุดมุ่งหมายของการปฏิบัติธรรม